ดูดีขึ้น
ก็พี่ขอนั่งก็ได้
ดูดีขึ้นผิวพรรณสุขภาพ
ลองแน่ก็ได้ เราไม่ต้องเรียนดอก จับกลุ่มนี้ว่า พวกนี้น่าจะเป็นชุดอยู่ในชุดเดียวกันเป็นผู้บังคับบัญชาลึก
ปปช.
พิจารณา
พิจารณาต่อไปครับ
ข้อหา
จากแล้วก็สอบพยานจากผู้เสียหาย
ครับ
นะครับ ได้เต็มที่แล้วไม่เกินกำหนด30 วันเนี่ยเราก็ต้องส่งสำนวนให้ปปช.
พิจารณา
พิจารณาต่อไปครับ
ในการแจ้งข้อหาในการ แจ้งข้อหาในการ พิจารณาเป็นคณะกรรมการ
ตอนนี้ก็ ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการตามกฎหมายนะทุกรายครับ
ลองโรงพักนั่นล่ะ
เราพี่โลบอกโอ้ยพี่เขาขี้อยู่แน่นะผมให้นะ
นี่ก็ไปหาวันนี้ประชุม กรมการจังหวัดของ ขอ ไม่
ตอนนี้เนี่ยหลังจากมีการจับกุมนะครับ ตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาอยู่3คนนะครับ เราก็ได้มีการ สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับโดยสอบ ผู้จับกุมแล้วก็สอบ ผู้เสียหายนะครับ ตอนนี้ก็สอบไปเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่า เราก็ต้อง รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะดูว่าใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ หาก พบว่านะครับมีคนเกี่ยวข้องอีกตามที่เป็นข่าวมานะครับ เราก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ต่อไปครับ ก็คดีก็เป็นคดีเดียวครับนะครับเป็นคดีเดียวนะครับต่อเนื่องกันนะครับแต่ว่าเรารวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อสอบสวนได้ หลักฐานพอสมควรนะครับคดีนี้จะต้องส่งไปที่ปปช.นะครับเพื่อดำเนินการต่อไปเพราะอยู่ในอำนาจของปปช.ครับ ถามคนแรกเนี่ยตามที่ผู้จับกุมเขา ส่งบันทึกจับกุมมานะครับก็ว่าบอกว่าพบหลักฐานครับ อีก8คนเนี่ยเราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติม หากพยานหลักฐาน ถึงนะครับถึง8คนนี้นะครับเราก็จะได้มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับ
ก็น่าจะไม่เกิน30วันตามระเบียบนะครับ สอบวินัยเนี่ยตอนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ตั้งกรรมการสืบสวน วินัยนะครับสืบสวนข้อเท็จจริงนะฮะเพื่อจะ ดำเนินการทางวินัยอีกส่วนหนึ่งครับ นะครับกรณีที่ เมื่อตำรวจเนี่ย ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยใช่ไหมการรวบรวมพยานหลักฐานก็แบ่งเป็นคดีกับ ค่าวินัยก็ต้องมีการสืบสวนนะสืบสวนข้อเท็จจริง โดยระเบียบแล้วต้องมีการดำเนินการอยู่แล้วครับ ว่าเพราะว่ามันมีบางส่วนที่เป็นผู้ต้องหาแล้วบางส่วนเนี่ย เขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาถูกไหมครับก็ต้องมีการสืบสวน ข้อเท็จจริงว่า พยานหลักฐานเนี่ย จะมีผู้เกี่ยวข้องอีกไหมครับ ก็มันเป็นคดีอาญาเนาะเราก็ไม่อยากจะ พูดนะครับมันเป็น เขาเรียกอะไร เป็นข้อต่อสู้ของคู่กรณีนะครับ ให้ทำการสอบสวน อย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ ให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีทุกฝ่ายนะครับ